นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพชัดๆ สมมติคุณเป็นบริษัทบัตรเครดิต ผมเชื่อว่าพวกเราในห้องนี้ นะ มีบัตรเครดิตคนละหลายๆใบ ถามว่าการที่คุณจะ ไอ้คนเนี่ยมาถือบัตรเครดิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบต้นทุนในการทำให้เขาถือบัตรเครดิตคุณเท่าไหร่ ต้องมีพนักงานขาย ต้องมี marketing program ต้องมีจุดล่อ แล้วก็บัตรเครดิตใบหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่ก็เกือบ100 บาท เดี๋ยวนี้อาจจะถูกลงเกือบ100 บาทสมัยก่อนใบหนึ่งหลายร้อย นะเพราะฉะนั้นต้นทุนในการ กว่าจะหาลูกค้าหนึ่งคนมาใช้บัตรเครดิต คุณอาจจะใช้เงินประมาณ 4-5,000 บาท พอเสีย 4-5,000 บาทได้ลูกค้ามาถือบัตรคุณเพิ่มอีกหนึ่งคน มันยังไม่ทันรูดเลย คุณเสียไปแล้ว 4,000 กว่าบาท ถามว่าถ้าเอา 4,000 กว่าบาท คุณไป offer ลูกค้าใหม่ที่ถือบัตรคุณอยู่แล้ว บอกไอ้ถ้าคุณชอบอย่างนี้เราให้พิเศษคุณช่วงนี้ให้ double point ทุก 25 บาทได้ 1 แต้มคราวนี้ 25 บาทให้คุณ 2 แต้ม แล้วสะสมเสร็จมาแลกเป็นคูปองส่วนลดโรงแรมก็ได้ ส่วนลดสนามเครื่องบินก็ได้ ตั๋วเครื่องบินก็ได้ จะอะไรเกิดขึ้น นะมันย่อมดีกว่าถูกกว่าที่คุณเอา 4,000 บาท ไปหาลูกค้าใหม่ แล้วลูกค้าใหม่ถือบัตรคุณเสร็จกูก็เขาก็ไม่ได้รูดเลย ผมได้อย่างนี้มาเยอะเลย American Express อ้าวจานเอาหน่อยให้ฟรีโอ้ฟรี 2 ปีเอามานะแล้วก็ให้ point มา 5,000 point 5,000 point เสร็จผมก็แลกเป็น mileage ของการบินไทยเสร็จปุ๊บบัตรนั้นทั้งปีผมไม่เคยรูดเลย พอถึงเวลาปุ๊บอีก 2 ปีมาบอกเออต้องเก็บเงินละ เพราะครบ grace period แล้วเก็บเงินเหรอ ไม่เป็นไร ตัดคืน โอ้อย่าเพิ่งตัด งั้นต่อให้อีก 2 ปี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์คุณเสียเงินน่ะแต่คุณไม่ได้อะไรเลยนะครับ ฝากท่านที่เคารพไว้ referral สำคัญที่สุดที่เราจะพูดกันวันนี้ ถ้าท่านสามารถทำให้ CRM ของท่านถึงขั้น ชั้นเซียน ขั้นสุดยอดคือ CE Customer Engagement เมื่อไหร่ เมื่อนั้นลูกค้าจะเป็นคนปากต่อปาก อย่างทุกวันนี้ไอ้บริษัททัวร์นั่นน่ะมันไม่เคยจ้างผมเลย ผมซื้อทัวร์เขานะ5 บาทมันยังไม่ลดเลย นะแต่ทุกวันนี้ผมเที่ยวประชาสัมพันธ์เขาโดยที่ไม่คิดค่า คือเวลาไปพูดทีไรยกตัวอย่างทีไรยกถึงเขาทุกที แล้วเขาก็ได้ลูกค้าใหม่ผมไปทุกที จากที่ผมแนะนำจากที่ผม refer ถึงนะนี่คือผลจากการพูดปากต่อปากหรือ word of mouth นะทำยังไงที่จะให้คนมาพักโรงแรมท่านเสร็จแล้วกลับไปถึงบอกโอ้โหเฮ้ยไปพักโรงแรมพัทยามา4-5แห่งแล้วนะโอ้โหเจอโรงแรมแห่งนี้โอ้โหดีสุดยอดเลยโอ้โหเข้าใจฉันว่ะไปถึงในห้องมันมีอาหารผลไม้ที่ฉันต้องการโอ้มันมีไอ้นู่นไอ้นี่โอ้โหมีอ่างจากกุชี่มีนู่นมีนี่อะไร พูดอาหารก็ดีอร่อยไม่แพงอย่างนี้เดินทางก็สะดวก พอพูดปากต่อปากปุ๊บเป็นไงครับ คนอื่นทราบปุ๊บมันก็เป็นอิทธิพลที่ทำให้คนอื่นมาพักคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเหนี่ยวรั้งไอ้ referral ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือการอ้างถึงนะฮะสุดท้ายก็คือแน่นอนทุกคนที่มาพักและใช้บริการห้องอาหาร ใช้บริการทัวร์ใช้บริการโรงแรมท่าน เราไม่มี perfect ไม่มีใคร perfect เป็นทุกคนก็มีข้อตำหนิเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาข้อตำหนิเขา มาแก้ไขความผิดพลาดที่สามารถสร้างความมั่นใจลูกค้าเกิดขึ้นได้อีก ลูกค้าคนนั้นก็จะกลับมาใหม่เรื่อยๆก็โอ้โหกลับมาทีเขาที่แล้วคอมเมนต์เรื่องฝักบัวโอ้โหเดี๋ยวนี้ฝักบัวดีเลยแล้วเขาเรียกคอมเมนต์เรื่องกลิ่นในห้องน้ำโอ้โหเดี๋ยวนี้ห้องน้ำมันหอมเลย เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโรงแรมนี้ใส่ใจในสิ่งที่เรา นะคอมเมนต์ไปนะฮะเพราะฉะนั้นการ recovery หรือการฟื้นฟูก็หมายถึงเปรียบเสมือนกับว่าการที่เราตอบสนองสิ่งที่ลูกค้าคอมเมนต์มาแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะแก้ไขให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอดีตเราเหมือนอยู่ในเรือลำนี้ เราอยู่ในเรือยอชต์ลำนี้ที่แล่นอยู่บนทะเลสาบที่นิ่งเรียบเราจะกระโดดโลดเต้นยังไงบนดาดฟ้าเรือเราก็มีทางตกเรือตาย นะฮะแต่ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่ในเศรษฐกิจที่เชี่ยวกราดเหมือนคลื่นกระแสคลื่นของรูปนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ระวัง ท่านมีสิทธิ์พลัดตกไป นะวันนี้คืนนี้ตื่นมาทีธนาคารกรุงเทพยึดท่านไปแล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะต่อให้ท่านสวมหมวกเสื้อชูชีพยังไงก็ตามแต่ทุกวันนี้เราต้องระวังระวังในการเลือกลูกค้าระวังในการที่จะบริหารจัดการนะเรื่องคนเรื่องทุนทั้งหลายแหล่นะฮะก็ฝากไว้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นธุรกิจในศตวรรษที่ 21 จึงเป็นธุรกิจที่ผมบอกว่าท่านต้องให้ความสำคัญที่ลูกค้านั่นคือที่มาของ CRM ทำไมทุกบริษัทให้ความสำคัญเรื่อง CRM 2 ท่านต้องตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็วไม่ลูกค้าคอมเมนต์ในทีก็ครับครับครับ ไอ้ที่ห้องไม่น้ำไม่ไหลครับครับเดี๋ยวส่งแม่บ้านขึ้นไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ขึ้นไปเลย นะอย่างเงี้ยเสร็จเลยนะครับ นะการใช้ e-commerce ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็การสามารถเข้าถึง customization ได้ นะฮะและสุดท้ายก็คือนะ องค์กรที่ดีคือองค์กรที่ต้องมี CSR เราจะมีการทำ CSR บ้างนะฮะนะให้พวกลูกค้ารับรู้ว่าเฮ้ยโรงแรมนี้ไม่ได้โรงแรมเอากำไรอย่างเดียวเว้ยเขามีการ คำนึงถึงชุมชนมีการช่วยปลูกต้นไม้จัดสวนสาธารณะหน้าโรงแรมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะสังเกตว่าในกทมสมัยก่อนมีอยู่ยุคหนึ่งเนี่ย สวนหย่อมนี้ดูแลโดยบริษัท Lever Brothers สวนหย่อมนี้ดูแลโดยบริษัทจอห์นสันสวนหย่อมนี้ดูแลบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะนี่คือส่วนหนึ่งของการทำ CSR ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้เอาแต่เงินอย่างเดียวเขาตอบแทนคืนสู่สังคมบ้างนะครับ การตลาดแบบดั้งเดิมกับการตลาดที่มุ่งการสร้างความสัมพันธ์ต่างกันตรงไหนผมมาเปรียบเทียบให้ท่านดู สมัยก่อนเราสนใจ Market Share ทำยังไงที่มี ลูกค้าพักเพิ่มขึ้นอีก 20% เดี๋ยวนี้เราไม่สนใจไม่ใช่ไม่สนใจนะเราสนใจน้อยลงแต่เรามาให้ความสนใจที่ share of customer share of wallet กระเป๋าตังค์ในลูกค้า ถ้าลูกค้ามีงบประมาณเที่ยวปีละ 50,000 นะฮะ แล้วเขาเที่ยวทางเหนือบ้างทางใต้บ้างทางตะวันออกบ้าง ถ้าเขาเที่ยวปีละ4ครั้งถัวเฉลี่ยสมมตินะถัวเฉลี่ยครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2,500 ไอ้50,000ก็ประมาณ 12,500 ถามว่า ถ้าท่านสามารถทำให้เขาชอบใจท่านแล้วหันมาพักที่พัทยาในโรงแรมท่าน ใช้จ่ายที่โรงแรมท่าน 25,000 ท่านได้กี่เปอร์เซ็นต์ของ wallet share 50% เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจในการหา market share เพิ่มเราสนใจว่าทำยังไงลูกค้ากลุ่มที่มาเที่ยวเราทำยังไงให้เขาใช้เงินที่โรงแรมเรามากกว่าที่เขาไปใช้ที่โรงแรมอื่น นั่นแหละคือจุดขายของ relationship marketing ของ CRM สมัยก่อนเราสร้างความแตกต่างที่สินค้า อันนี้แชมพูสำหรับ ผมแห้งแชมพูสำหรับผมมันแชมพูสำหรับผมแตกปลาย คุณออกเสร็จวันรุ่งขึ้นคู่แข่งก็ออกเลียนตามคุณ นะบอกโรงแรมเรามีสปา วันรุ่งขึ้นอีกโรงแรมนึงก็เปิดห้องทำสปาแล้วก็มีสปาเหมือนกัน ดีกว่าด้วย <laughs> อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรามาสร้างความแตกต่างที่ลูกค้า เราจะแบ่งเกรดลูกค้าเราเป็นลูกค้าเกรดแพลตินัมเกรดทองลูกค้าเกรดเงิน ลูกค้าเกรดธรรมดาและลูกค้าเกรด JJ JJ ไม่ใช่จตุจักรนะ JJ คือลูกค้าประเภทจู้จี้จุกจิกจำกัด คือประเภทเสีย500 บาทกูจะเอาทุกอย่าง <laughs> นะพักคืนละ800กูจะเอานู่นเอานี่ไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่ไม่มีเหรอนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาหันมาจัดการลูกค้าสมัยก่อนเราจัดการสินค้าสินค้าตัวไหนขายไม่ดีแล้วก็เลิกผลิตเดี๋ยวนี้เรามาจัดการลูกค้า ลูกค้าที่เป็นระดับแพลตินัมเดินเข้ามาปุ๊บคุณต้องแทบจะอุ้มเลยเพราะรู้ว่านี่คือลูกค้ากลุ่มที่สร้างเงินให้คุณมากที่สุด ที่เราเคยได้ยินสูตรของเพอราโต้ใช่ไหม20 80 20% ของลูกค้าของท่านจะเป็นผู้ที่สร้างกำไรให้ท่านถึง 80% และไอ้ 80% ของลูกค้าท่านทำกำไรให้คุณแค่ 20% แล้วท่านเอาใจกลุ่มไหนฮะ80หรือ20 20แน่นอน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเจอลูกค้า JJ มาใช่ไหมจู้จี้จุกจิกจำกัดมาถึง โอ้ยโอ้พี่ครับ ธนาคารกรุงเทพ ไม่มีบุญที่จะรับใช้พี่พี่กรุณาไปฝั่งตรงข้ามไอ้โรงแรมไอ้ธนาคารอีกฝั่งหนึ่งคุณเอาลูกค้าจู้จี้จุกจิกลูกค้ากระดูกดูไปสร้างค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าคู่แข่งคุณ <laughs> แล้วคุณรับแต่ลูกค้าดีๆเก็บเอาไว้ นะงั้นเดี๋ยวนี้เราก็ใช้วิธีนี้แล้วนะลูกค้าไม่ดีไม่เอา ไอ้บริษัททัวร์ที่ผมไปนะผมบอกให้เลยนะ ผมไม่พูดนะผมเรียกว่าพวกเราในห้องนี้หลายคนก็รู้จักนะแต่เขาไม่จ่ายผมก็เลยไม่พูดชื่อ <laughs> นะ คุณโทรไปปุ๊บบางทีเขาบอกเลยนะ อ๋อได้ยินมาจากใครเลยครับอ๋อได้ยินเสียงโฆษณาว่าเอ้มีลูกค้าบอกว่าไปทัวร์คุณแล้วดีมากดีมากค่ะค่ะทัวร์เราแพงนะคะ มีไหมโรงแรมทุนลูกค้าเดินเข้ามาเฮ้ยโรงแรมคุณได้ยินว่าดีครับโรงแรมเราแพงนะครับ แล้วลูกค้ายังพักอ่ะ <laughs> มีไหมนะนี่คือบอกเลย โรงแรมว่า ทัวร์เราaverage แพงกว่าคนอื่นนะคะ ถามก่อนคุณมีเงินหรือเปล่า <laughs> พูดง่ายๆอินในนะเราบอกครับได้ยินเหมือนกันว่าแพงแต่อยากลองเหมือนกันว่าแพงแล้วมันดีแค่ไหนโอเคได้ค่ะเดี๋ยวส่งโปรแกรมมาให้แพงจริงๆ ผมไปญี่ปุ่นกับเขา ไปที่เชียงรายก่อนที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดนะ เขาคิด100,000ทัวร์อื่นๆนะคิดประมาณ 90,000 ถามว่าแล้วมันต่างกันตรงไหน โอ้โหแต่มันแพงขึ้นตั้งหมื่นกว่า20,000 บาท นะพอไปปุ๊บ พอกลบจบทริปก็เลยบอกเออโอเคว่าหยวน เพราะว่าอะไรสิ่งที่เขาให้เรา มันเป็นความพึงพอใจที่มีความรู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายเพิ่มไปอีกหมื่นกว่าบาท เช่นไปถึงเขาบอก ทัวร์เรา ไม่ต้องมีการทิปบ่อย ทัวร์เราไม่ต้องทิป local guide นะเพราะทุกท่านคุณลุงคุณป้ามาเที่ยวไม่ใช่มาทิป